สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำนายฝัน วันนี้คำทำนายเกี่ยวกับฝันว่าชักว่าว ฝันเห็นว่าวหรือคนชักว่าว ทำนายว่า การงานที่กำลังริเริ่มจะทำนั้นจะมีอุปสรรคขัดขวาง แต่จะได้รับผลสำเร็จ ถ้าไม่ด่วนท้อถอยกลางคันเสียก่อน หรือ งานในหน้าที่จะมีศัตรูคอยแกล้ง เลขเสี่ยงโชคสำหรับการฝันว่าชักว่าวนะครับ คือเลข หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งหกเก้า หนึ่งศูนย์เก้า และ หนึ่งศูนย์หก นะครับ ขอบคุณที่รับชม